หากคุณกำลังป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำ อย่าเพิ่งปัดหนี มาดูคลิปนี้ ผมมีวิธีแก้ไขให้ รู้หรือไม่ว่าเบต้ากลูแคนกำลังเป็นที่สนใจจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก และนี่คือ สิบ เหตุผลที่มีปัญหาป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย ภูมิแพ้เรื้อรังควรจะต้องกินเบต้ากลูแคน หนึ่ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน จากงานวิจัยพบว่าเบต้ากลูแคนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันการทำงานของเม็ดเลือดขาว เช่น เม็ดเลือดขาวแมคโครเฟจหรือเม็ดเลือดขาว T เซลล์ สอง การต้านการอักเสบ เบต้ากลูแคนช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของหลายโรคเรื้อรัง สาม การป้องกันการติดเชื้อ การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันการติดเชื้อจากโรคต่างๆ สี่ ฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน สำหรับผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำหรือป่วยบ่อย หรือผู้ที่ได้รับการรักษาจากเคมีบำบัด ห้า ช่วยในการสมานแผล การบริโภคเบต้ากลูแคนมีส่วนช่วยให้แผลของเราหายไวขึ้น และช่วยลดการอักเสบของผิว หก ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง มีงานวิจัยหลายฉบับพบว่าการรับประทานเบต้ากลูแคนช่วยส่งเสริมในการป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เจ็ด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล การทานเบต้ากลูแคนมีงานวิจัยหลายฉบับพบว่ามีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด แปด ช่วยส่งเสริมสุขภาพเรื่องผิว การบริโภคเบต้ากลูแคนจะช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพผิว โดยการกระตุ้นการสร้างเส้นใยไฟโบรบลาสต์ทำให้สุขภาพผิวของเราดีขึ้น เก้า ช่วยในการย่อยอาหาร การบริโภคเบต้ากลูแคนช่วยส่งเสริมกระบวนการย่อยอาหารให้มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น สิบ การป้องกันโรคเรื้อรัง การบริโภคเบต้ากลูแคนมีส่วนช่วยในการต้านการอักเสบ ซึ่งช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหรือระบบทางเดินหายใจอักเสบ การทานเบต้ากลูแคนสามารถช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรากลับมาทำงานเป็นปกติ ซึ่งสำคัญต่อการป้องกันและต้านทานในการติดเชื้อต่างๆในร่างกายของเราได้ วิตามินดี ดยังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเราและกดคอมเมนต์มาคุยกับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า